สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเทพอีนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในไกล คู่ที่เก้านะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมา ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ react มาเป็นเดือนนะครับ เพราะงานยุ่งมากในช่วงนั้นก็คือ มีทั้งสอบปลายภาค มีทั้ง present โครงงานทำโครงงานให้เสร็จนะครับ แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายที่จะทำอย่างเช่นมอสแนปก็คือหมดแล้ว ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า จะทำอะไรอีกนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยในเดือนหน้านะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคู่ที่เก้านะครับสำหรับ Idol Fight Season สาม Presented by Olymp Trade นะครับ ก็คือ Moss Just Mio Channel กับ Copy Channel นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นะ ไป ไปสิ เอ้ย ยอมไป
หมัดซ้ายเต็มกราฟ
อื้อหือ
หมัดขวาเต็มคาราเบล
โอ้โห
โอ้ ฉายาอัปเดตดีแท้
ฮะขอต้อนรับครับผม Jasmine Channel
ดังดัง
ลูกมอสสิบเคหน่อยหมัดซ้ายเต็มกราฟหมัดขวาเต็มคาราเบล
ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะครับ ก็ พยายามพูดให้คลิปเรา อี เอ็กซ์ อะดังกว่าคลิปที่ React นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ Idol Fight Season สี่ก็ยังไม่มีกำหนดการเนาะว่า จะ ชกกันวันไหน ยังไม่ได้เปิดคู่ชกก็รอติดตามนะ ทาง Idol Fight Thailand ทั้ง YouTube Facebook นะครับ Facebook Fanpage นะ คือเอาง่ายๆคือแปลกจากมวยสากลก็คือ หนึ่ง ไอดอล ไอยูทูบเบอร์ดาราต่อยกัน สอง เสื้อคลุมที่แปลกกว่าชาวบ้านสำหรับซีซั่นนี้ก็คือแปลกเลยนะครับ ก็
และคู่ชกของพี่มอสนะครับผมผู้ติดตามหนึ่งล้านเก้าแสนคน
ใครที่เพิ่งรู้ใหม่ก็ นะก็อธิบายให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้สองล้านแล้วนะครับ
ฉายาน่ารักปึงปัง
สองล้านกว่าแล้วแหละนะฮะ
มากนะ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ กาฟี่เชเน
ก๊อปปี้ Channel
กอฟฟี่ ปึงปังมากนะ
<laughs> นี่เลยดูดิผมไว้สองคือเอาเนี่ยข้างหน้ามันยาวนะครับมันก็เลยเงี้ยมันก็เลยฟูนะ นี่คือตัดประมาณสองอาทิตย์แล้ว อีกสองอาทิตย์ก็ต้องไปตัดอีกแหละนะ คือผม ผมเนี่ยมันยาวเร็วนะก็ต้องไม่ต้องแปลกใจนะฮะ โอเคครับไปดูไฮไลท์กันเลยครับ let's go บอกขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก คลิปนี้นะครับอย่างไม่เป็นทางการนะก็คือขนมซันไบนะครับขนมโอ้ย ขนมที่อบไม่ทอดนะครับเป็นแผ่นกำลังดีนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรสชาติ sour cream และหัวหอมนะฮะอ่าผมชอบกินประจำอ่ะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู อ่า นี่ครับ หน้าตาแผ่นนะครับก็ประมาณนี้ครับผู้สนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการอืม อืม เขาบอกว่าขนมนี้ก็ ตอบโจทย์คนรักสุขภาพโดยเฉพาะคนอื่นที่เป็นผมก็ผมแล้วก็ผมด้วยนะครับช่วงนี้ก็ลดความอ้วนอยู่นะครับนะ ก็ นะครับ ทำจากธัญพืชนะครับ อบแผ่นการทอดไขมันน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ใครกลัวอ้วนกินได้เลยนะครับเพราะเขาอบจริงๆนะจ๊ะอ่า หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับและร้านค้าชั้นนำทั่วไปไปเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันต่อ let's go มาครับมาดูไฮไลท์ ยกที่หนึ่ง ของคู่นี้นะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้
ก็ที่บอกนะครับว่า
ยกสองนี่ก็ต้องบอกว่า
เราก็ นี่
แลกเกมกันแล้วครับ
ไฮไลท์ครับเรายังต่ออยู่นะฮะ
ใช่ครับต้องดูว่า
อ่า
กอฟฟี่ชาแนลจะ ยังไงครับยกสอง
ก๊อปปี้นี่มากับยายครับ ยายนุ่งผ้าถุงมาด้วยมาสอนด้วย
อร่อยนะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นนะ
นะโอ้โห
ต้องบอกว่าอันนี้มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้น
แล้ว แล้วประคองตัวได้ถึงจบยกนี่โดนชุดใหญ่หลายชุดเลยนะ
ถ้าเป็นรส original จะมีสามไซส์เลยนะอันนี้คือไซส์ใหญ่
ชุดนั้นนึกว่าจะไม่ฟื้นนะ
นึกว่าจะไม่รอดแล้วกรรมการเหลแล้วอ่ะเตรียมเข้าชาร์จอนุภาพช้าครับ
สุดยี่สิบบาทถือว่าคุ้ม รสจะมันก็มีแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งสามสิบบาท
โอ้โหเห็น
แต่ก็
ดูครับ
ไหมหมัดขวา
ขึ้นมาลูกมอสไม่
โอ้ฮะ
แต่ไปกลับเซเว่น
ฟังอีรัตค่าอี
แล้วผลักออก
ก็มี
ลงครับ
นะ
นะฮะ
แกมาถึงแกง้าง
โอ้ดูตัดโอ้โหนะตัดลำตัวมาเป็นชุดนะนะพี่โอ้โห
เป๋ไปเป๋มาครับ
โอ้ โอ้โห
สำหรับก๊อปปี้
โอ้
นี่ครับอาบคัตก็โดนครับ
นี่ครับแล้วก็ย้ำอีกทีครับโอ้โห
โอ้กล้ามเนื้อแกดีครับสำหรับลูกมอส
โอ้โหเนื้อตัวดีมากนะเห็นไหมโอ้โหทั้งตัวทั้งเปิด
อือหือ อือหือ ดูทรงก็พอๆกันนะครับเพราะว่าในยกนี้นะ
ก๊อปปี้ก็พยายามจะต่อยขวาครับแต่ว่ายังต่อยหมัดขว้างๆอยู่
โอ้โหแล้วถึงก่อนนะ
ออกหมัดแรกๆกันก็มีนะครับขว้างครับอันนี้ก็คือหมัดขว้างครับ
นี่ฮะแกยังขว้างหมัดเนี้ย โดนปลายหมัดครับตรงนี้
ถ้าเป็นมวยสากลมืออาชีพจริงๆก็คือกติกา
นี่ฮะโอ้ขว้างมาจากบ้านเลยครับ
แต่นี่คือยู
แล้ว
นี่ฮะ
ทูบเบอร์
ก็สวนเลยครับ
ไปนั่งต่อยกันอะไรประมาณนี้นะ แหมภาพนี้ไม่ควรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นนะ
เอาละครับนี่กองเชียร์นะครับ แหมขวัญใจพี่เนทนะครับ
นี่ก็อีกหนึ่งช่องยูทูบเบอร์ฮะ
กับน้องละเมอนะแล้วก็คุณแม่มาเนตเนสนะวันนี้มาเชียร์เลยมาเชียร์ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
อ่า วันนี้มาทั้งครอบครัวฮะ
ทั้งครอบครัวจริง
ต้องรอดูครับ
ครับ
ทุกท่านที่ดูผ่านทางยูช่องยูทูบ
โอ้ย นะหน้าตาน้องมอสยังสดชื่นนะในขณะที่ก๊อปปี้ของผมก็ยังโอเคนะ
นะฮะ อ่ะ ยังได้อยู่
ยังได้อยู่แอบเห็นไหมเขายังได้อยู่ไม่เท่าไร
มอสบอกยังได้อยู่ แต่บอกว่า แต่บอกว่าอย่าให้น้ำเยอะเริ่มหนาว
เลย
เอาละ
เออ
ต้องดูครับว่าวันนี้สนุกแน่นอน
นะ ใช่ ครับผม
จะมีน็อกมีนับหรือไม่ต้องดูยกที่สองนี่นะครับ
แน่นอน ครับผมวันนี้นี่เดือดเมื่อวานเดือดไปแล้ววันนี้
ครับ
เดือดกว่าหรือเปล่า
อ่ะต้องมาดูครับเพราะว่าทั้งคู่ก็ผ่านการฝึกฝนมาหลายเดือนเช่นกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าตั้งใจที่จะมาชกใน Idol Fight
ดุเด็ดเผ็ดมันขอเสียง
มาแล้วครับ ring girl ยกที่สอง
ครับ
เชียร์ให้กับยกที่สองที่กำลังเกิดขึ้นด้วยครับ
นะ ผ่านหนึ่งในสี่นะครับ
spoil ตัวละครใหม่ครับและ deck ใหม่ด้วยไม่บอกว่าตัวอะไรครับ
สัญญาณมาแล้วครับยกที่สอง
แต่เป็นสายต่อสู้นะครับ
ว่าจะเป็นอย่างไร
ก้าวสู่ครึ่งทางนะครับขอบคุณ
มีผลเสือด้วย
นะครับโอริเทรดนะครับเริ่มต้นการเทรดอย่างรวดเร็วนะครับแมนลี่สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไป
<laughs> มีทั้งผลเสือผลหมีแล้วก็ผล อีก อีกผลหนึ่งจำไม่ได้ น่าจะผลทรายนะครับ
โทโท เครื่องมือช่างคุณภาพดาปานิวส์เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศราชาอุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน
ไม่ได้อยู่ในการ์ตูนวันพีซด้วย ไปไปดูไฮไลท์ยกสองครับเหนื่อยมากแล้ว
Life by My
อุ้ย <laughs> สเปคใครหลายๆคนเลยครับเนี่ยไป ดูกันต่อดีกว่าครับ
โอ้ก็
เป็นยังไง
ไฮไลท์ยกที่สอง
แฟนคลับก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับ
นะนั่นเป็นแล้วก็เป็นทุกกลุ่มด้วยนะ
นี่ยัง
นะ
ทุกคนมีแฟนคลับของตัวเอง
นะครับก็สำหรับใครที่
นะครับแล้วก็
ก็
ยังหาไอเทมอยู่ก็รีบนะครับหมดเขตสามสิบเมษายนนี้นะครับ
แฟนคลับที่เข้ามาในนี้ยังเป็นส่วนน้อยนะแฟนคลับอีกโอ้โหนับล้านคนนี่
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับ
รอชมอยู่ดูภาพ
ก็
ก็
ช้าๆครับ
เดือนหน้าเดือนเม
นี่ฮะ
อ่ะนี่ครับ
ษายนนะครับจะมีไอเทม
โอ้
ขวาไป
อะไรมา
ยกมา
นะครับ
ติดตาม
นี่
โอ้
ได้เลยนะครับผม
ก๊อปปี้นี่ลุยครับเพราะว่าหนึ่งยกนี่รับไปเยอะเป็นพ่อบุญรับครับ
นะ ซึ่งผมนี่ก็ ช่วงเดือนมีนานะครับก็อยู่แต่บ้านนะครับ
นี่ยังโดนปลายหมัด
ทำงานไปด้วยนะครับ
แต่มาดูลูกที่มันสูงดูลูกที่ว่าขวา
มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะครับ
นี่ฮะ
เต็มคาราเบลนี่แหละครับ
ก็เลย ไม่ได้ออกไปซื้อ
นี่แหละ
เคว้ง
นะครับ
ครับโอ้
ครับเคว้งไปเลยครับ
แต่เดือนหน้าน่าจะได้ไปซื้อเยอะแน่นอนครับ
เต็มกรามฮะ
นะเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งครับลูกนี้
ลดกระหน่ำนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ครับดูครับขวา
เซเว่นก็มีโปรโม
ควัก
เต็มคาราเบล
ชั่นครับ
โอ้โห
ไซส์สองกล่องยี่สิบบาทครับ
หมุนครับหมุนแล้วหล้ม
ครับ
รีบเสี่ยง
ไปเลยฮะ
โอ้โห
แม่สมฉายาครับหมัดซ้ายเต็มกราฟหมัดขวาเต็มคาราเบล โอ้ย
การปลดปล่อยพลังของเราเป็นทาง
นี่ฮะ
ภาพ super slow สวยๆเห็นไหมครับ
ต้องบอกว่า
ทีมงานมืออาชีพ
feeling เขาสุดยอดครับ
ใช่ ใช่
<laughs>
ถือว่าเป็นมวยอนุบาลพี่สมจิตแต่ว่ามาตรฐานต้องระดับโลกนะ
อืม ต้องแบบนี้ครับ
มา
นะครับมาตรฐานการจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็มาตรฐานของคณะกรรมการพี่
ต้องบอกว่า ดู ระดับโลกครับ กรรมการเนี่ยต้องบอกว่าระดับโลกทั้งนั้นทั้ง ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอมารวมกันหมดเลย
ครับ ใช่
ถือว่าเป็นการยกระดับของมวยไอดอลไฟฮะ
เออ โอเคไฮไลท์ยกสามครับ
นะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับกับ
ขออภัยด้วยนะครับถ้าผมไม่ได้พูดอะไรในแต่ละยกนะเพราะว่า
นักมวยทุกคนเพราะว่านักมวยทุกคนเนี่ยเขาถือว่าเขาขึ้นเวทีไอดอลไฟเนี่ยถือว่าเป็นการชกครั้งแรกของชีวิตเขาเ
มารีวิว ส่วนใหญ่ อันนี้แฟนของคาสมิโอชาแนล
ครับ
พราะฉะนั้นจะให้เขาเกิดอันตรายไม่ได้
นะครับแต่งเป็นฮาร์ลีควีน
แต่สิ่ง
และ
เออแต่ฮาร์ลีควีนเวอร์ชันนี้สวยเกิน
สำคัญที่เราเห็นนะพี่โจก็คือ การชกของน้องๆที่เป็นไอดอลไฟเนี่ย
อีใจเย็นไอ้สัตว์ <laughs> ไปยุ่งเยอะชาวบ้านไอ้เหี้ย
แสดงว่าเขาไปเรียน ไปฝึกมา
ใช่
เพราะขึ้นมานี่ไม่มีมั่วครับมีต่อยเพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้แต่ต่อยตาม
ยกที่สาม อืม
feeling ของตัวเองที่ชกได้หัวใจยอมรับว่าหัวใจสู้ทุกคนครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็ชกไปมีทักษะชกไปมีการฝึก
ฮะ
ชกไปมีการที่ออกอาวุธและมีการป้องกันตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยถือว่าเขามีความรับผิดชอบกับตัวเองสูงมีความอดทนในขณะที่ต้องแบ่งเวลา กับเรื่องของการเรียนเรื่องของการทำงานเรื่องการถ่ายคลิป
ผู้ชายส่วนใหญ่เขามองอะไรครับพี่
ครับแล้วก็ต้องแบ่งเวลาซ้อมอันนี้ต้องถือว่าน้องๆทุกคนถือว่าเขายอมไกล
มองนมครับไอ้เหี้ย มึงคนโรคจิตมาเลยสัตว์
ยอมใจน้องๆทุกคนเพราะว่าเขาให้ให้เกียรติกับรายการ
ไป ไฮไลท์ยกที่สาม
Idol Fight เพราะเขา
หัวใจสู้จริงๆพี่โจ
ไปครับไฮไลท์ยกที่สามนะครับก็
สู้จริงๆนะต้องยอมรับถึงสปิริตถึงหัวใจนะครับ
มาดูกันสำหรับคู่นี้นะครับ
โอ้วันนี้โอ้กองเชียร์นี้ ขึ้นมาเต็มเวทีนะครับ
แบบนี้ครับไม่ ไม่สมศักดิ์ศรีนะครับกว้างกว้างเหมือนกันนะ
แฝดสยองนี่มาทั้งคู่เลยครับ
นี่เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้แรงนะ
ขึ้นมาโค้ชเพื่อนทั้งคู่เลย
มันมีคนมาได้นะครับเออเนี่ย
ภาพช้าๆครับดูฮะลูกนี้
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยหาเรื่อง
โดนลูกไหนลูกนี้ลูก
นี่ครับ
อ่า
ตบหมัดใช่ไหมครับนี่
มันเป็นหมัด
อืมใช่
กรรมการเตือนใช่ครับ
เก่งครับนี่ฮะดูการหลอก
เป็นมวยสากลอาชีพที่
นี่ฮะ
เนี่ยหลอกคู่ต่อสู้แล้วออกฮุกซ้าย
ปฏิผิดกติกานะครับน้องๆ เอออันนี้คือมวย
ต้องยอมรับนะครับพี่มอสเราฝึกมาแบบ
มวยไอดอลนะฮะก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับกรรมการไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็หักคะแนนส่วนหนึ่ง
ค่อนข้างที่จะทักษะดีเลยนะ ดูนะออกอาวุธแบบนี้ฮะ
ต่อยขวาสันหมัด
นะ ก็บอกไว้เป็นความรู้นะครับ
มีแย็บ มีอัปเปอร์คัตดูครับดูขวาครับ
นี่ครับนี่ครับขวาโอ้โห
เต็มคาราเบล
ฉีกคำแล้วต่อย
เต็มคาราเบล
ขวาแล้วซ้ายตามแล้วขวาอีกครับ
เต็มคาราเบล
อืมหนักๆก็มีคนบอกว่าสปีดดิฟไม่ทำแล้วเหรอ
นะ โอ้ยเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
โอ้
ก็เลิกทำแล้วนะครับก็เป็น
แฟนคลับมากันอย่างมากมายแล้วครับ
สุดท้ายก็จะเป็นคลิปไฮไลท์สุดท้ายด้วย
โอ้เห็นไหมหน้าตายังสบายสบาย
นะครับก็จะไม่เล่นอีกเลยนะครับเพราะว่า
แต่นั่งแป๊บเดียวครับยืนให้งานกันแล้วครับ
หนึ่งเวลามันไม่มี
สำหรับก๊อปปี้
ครับ แล้วคือ speed ดิฟเนี่ยกว่าจะเข้าก็
เหลือพี่เลี้ยงบอกเหลือยกเดียวเท่านั้นยกเดียวเท่านั้น
ถ้าเครื่องกว่าจะเข้าก็เกือบสามนาทีถ้าเน็ตไม่ค่อย
ไอ้ยกเดียว
ยก
ดีด้วย
นั้นหมายความว่ายืนให้อยู่ในยกนี้
นะ
ยืนให้อยู่
ก็แล้วกัน
แล้วก็ทำคลิปได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
ในส่วนของลูกมอสเอาละครับพี่เลี้ยงติวเข้มครับ
นะสองคนนี้ชิวๆครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์ยกสุดท้ายครับ ห้านาทีก็
ดูครับ
ก๊อปปี้จะยืนอยู่ไหมในขณะที่
จะรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับไป
น้อง นะ
ไป
ครับ
แต่ว่าเราดูว่าเขาบอกว่าคือ
ดูไฮไลท์ยกที่สี่ครับ ซึ่งมีด้วยนะฮะ
คือสู้ไปให้ครบยกเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เขาจะโดนมากกว่านี้
บางคู่ไม่มีครับ
ครับถือว่า
เพราะฉะนั้นกรรมการตัดสินใจครับเพื่อ
อืม
ครับถือว่า save
ความ ปลอดภัยของนักมวยทุกคนครับพี่สมจิตครับ
save นักกีฬาด้วยครับถือว่าเป็นการ save นักกีฬาที่ดีนะฮะ
อืม
ก็ต้องบอกครับว่าสู้กันมาสี่ยกครับ สามยกนี่รับไปเยอะพอยกที่สี่ตอบโต้ไม่ได้กรรมการก็เลยจับแพ้ไปเลยครับมาดูครับภาพช้าๆโดนลูกไหนบ้าง
อื้อหือสำหรับยกนี้ครับก็
นี่ครับโดนขวาตลอดครับ
เขาบอกเลยครับว่าเดือดอยู่นะ
ดึงมาแล้วโดนขวาอีกแล้วครับ
สำหรับทาง จัสมิโอเนี่ยเขาข้อดีนะครับไหวพริบค่อนข้างดีนะฮะ
แม่โดนครับขวาไปครับนี่ครับ
นี่ฮะ
แก้วหูแสบแล้วครับสำหรับก๊อปปี้
ส่วนทางก๊อปปี้ก็ไม่ค่อยนะฮะ
อ่าโอ้โหครับพี่เลี้ยง แล้วก็ทีมงานแฟนคลับ
เหมือนเขายืนยันสู้ครับพอเขาโดนก็โดนจังๆอะไรประมาณนี้ครับ
ดีอกดีใจครับโอ้โหตีอกเป็นคิงคองครับเอาละครับไปดูการประกาศผลอย่างเป็นทางการครับเชิญครับ
ดูอย่างก็จะโดนข้างๆอ่าฮะ
ประกาศคะแนนอย่างชัดเจนเป็นเอกฉันท์ครับน็อกในเวลายกที่สี่ครับหนึ่งนาทีหกวินาที
ได้ครับ
ใช่ครับซึ่งเรายกนี้นะครับน็อกนะฮะ
ผู้ชนะได้แก่ฝ่ายแดง
เขาถือว่าเป็นการ save นักกีฬาด้วย
จัสมิโอชาแนลนั่นเองครับผม
นะฮะ
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนครับกำลังใจมาเป็นพวงเลยโอ้โห
โอ้โห พวงหรีด
มีชูป้ายด้วย
เยอะเกินไอ้โด
ชูรูปชูรูป
ครับขอเวลานะสวมเข็มขัดสักครู่นะครับโอ้โห
เอ้ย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 อ๋อซ้อมซ้อมซ้อมตกใจเลยนึกว่าโอ้โหไหลหลุดไหมน่ะ โอ้นี่
<laughs> โอ้โหเยอะแบบเยอะจริงๆเยอะจริงๆเออ
วันว่างๆมาด้วยนะฮะ เซ็ตเพียบโอ้โห
โอเคครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วผมบอกนะฮะโทษนะฮะแบงค์พันของแท้นะครับ